โอเคครับผม
ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงกับความร่วมมือในครั้งนี้ด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวผู้ตัดสินอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งเริ่มนะครับขอเคลียร์ด้านข้างสนามให้เรียบร้อยสักนิดก่อนเหมือนให้เงียบเรียบร้อยเหมือนก่อนลุกเมื่อสักครู่นี้นะครับนะครับจะได้ไม่วุ่นวายนะครับ ด้านข้างนะครับนั่งเลยครับข้างหลังมองไม่เห็นนะครับ
ขอร้องนะฮะ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กันและกันนะครับนั่งนะครับผมเพื่อนๆข้างหลังจะได้เห็นด้วยนะครับ
ครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับข้างหน้ามันยืนข้างหลังมองไม่เห็นแน่นอนนะครับช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับ ทางซ้ายทางขวาเลยครับอ้าวโอเคครับพี่จิ๊ก
สอง หนึ่ง
เริ่มเกม
การแข่งขันไหนยังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่มไม่ได้ฮะทีมพี่บอยยังรวมหัวกันอยู่เลยฮะ ยังนัดแท็กติกกันอยู่เลยครับ
โอ้ยแท็กติกเขาเข้มนะ
โอ้โห เหลือจะเชื่อ
สุดยอด
นี่มันบอลประวัติศาสตร์ชัด
ๆโอ้โห นี่ชิง เขาต้องจริงจังมาเขาชิงถ้วยไง
ครับผม
ถ้วยมาจากอิตาลี เอาละครับ
อ้าวเปิดไป
สาม สอง หนึ่ง เริ่มการแข่งขันได้
โอ้โห นี่คือเกมบอลศาสตร์มาถึงหมอนทอง เท้ากันเลย
เอาแล้วยังไงครับบอลออกข้างครับ เป็นบอลทุ่มก่อนครับของฝั่งพี่บอยครับ
ต้องบอกว่า วี ไอ พี บอยครับ ทีมนี้
ครับ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ
ใหญ่ที่สุดเท่าที่จัดได้ในวันนี้ครับ
ครับผม
วางบอลยาวขึ้นไปข้าง เก็บได้ด้วยครับไปแล้วครับจ่ายกลับหลัง มองหาเพื่อนเข้าเขตโทษมงสกัดโอ้ย
โอ้โหไม่ได้ครับน้องๆหมอนทองตามไปเก็บได้แล้วยังไงต่อ
เอาเพสซิ่งมาแย่งบอลได้
นี่ยังไง
โอ้ยโอ้ได้ฟาวล์ครับ
กรรมการเป่าให้พี่บอยท่าพระจันทร์ได้เตะฟรีคิกครับผม
เป็นลูกฟรีคิกครับขอโทษขอโพยกันไปครับไม่มีปัญหาอะไรครับวันนี้
โอ้โหแล้วที่อยู่ในสนามครับโทษนะอดีตทีมชาติทั้งนั้นนะ โอ้โห
อดีตทีมชาติเจอกับว่าที่ทีมชาติ
เออ
เด็กๆที่กำลังจะก้าวไปสู่การเป็นทีมชาติในอนาคต
ครับผม เอาเดี๋ยวมาดูฟรีคิกแรกของเกมครับ โอ้โห
พี่โก้นะพี่โก้นะ
ดัสกรทองเหลาครับ พี่โก้มองแล้วเดียวเล่นสั้นมาแล้วยังไง โอ้โห
ไม่ได้ครับ
ไปนิดเดียว
ผู้รักษาประตูของฝั่งหมอนทองเซฟเอาไว้แล้วเล่น